การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การรอให้โลกภายนอกเปลี่ยน แต่เป็นการเปลี่ยนมุมมองในจิตใจ และเพียงชั่วพริบตาเดียว เราก็สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ด้วยการเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก นี่คือหนึ่งประโยคที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในหนังสือเล่มนี้ครับ The Meaningful Books Podcast บทเรียนที่มีความหมายจากหนังสือดีๆสักเล่ม เพราะเราเชื่อว่าหนังสือดีๆสักเล่มสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ฟังกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าเพื่อนๆจะสบายดี มีรอยยิ้ม มีความสุข และสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเลยนะครับ เพื่อนๆครับ มีใครเคยคิดอยากที่จะกดปุ่มรีเซ็ตชีวิตตัวเองใหม่บ้างครับ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ เพราะเราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตติดอยู่กับที่ เจอแต่เรื่องแย่ๆ หรือท้อแท้ เหนื่อยล้ากับชีวิตที่เป็นอยู่ และถ้ามีคนมาบอกเพื่อนๆว่า การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่สามารถเกิดขึ้นได้ภายใน 7 วัน เพื่อนๆผู้ฟังจะรู้สึกยังไงครับ มันอาจจะฟังดูเป็นไปไม่ได้เนาะ แต่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ Change Your Life in 7 Days ได้ชี้ให้เห็นครับว่ามันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ครับเพื่อนๆ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่มุมมองที่เรามีต่อสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งมันส่งผลต่อชีวิตของพวกเราแทบจะ 100% เขาเสนอครับว่าคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ภายใน 1 สัปดาห์ โดยการเปลี่ยนมุมมองภายใน มิใช่สภาพแวดล้อมภายนอก การปรับเปลี่ยนกรอบความคิดหรือมุมมองจะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ใหญ่โต เพียงแค่เริ่มจากจุดเล็กๆ เปลี่ยนมุมมองครับเพื่อนๆ ดังนั้นเพื่อนๆผู้ฟังครับ ในวันนี้เรามาดูไปด้วยกันนะครับว่ามีบทเรียนไหนบ้างที่เราสามารถนำมาปรับเปลี่ยนมุมมองของตนเอง เพื่อนำพาชีวิตของพวกเราไปสู่จุดหมายของความสุข ความเติมเต็ม และความสำเร็จได้ เปลี่ยนชีวิตใน 7 วันครับ เอาล่ะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเพื่อนๆครับ เพื่อนๆพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเปลี่ยนชีวิตไปกับทั้ง 15 บทเรียนไปมาพร้อมกันได้เลยครับ บทเรียนที่ 1 เชื่อในพลังของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เพื่อนๆลองนึกภาพเรือ2ลำออกจากท่าพร้อมกันครับ เหมือนจะไปในทิศทางเดียวกัน แต่ถ้าเรือลำหนึ่งปรับเปลี่ยนทิศทางเพียงไม่กี่องศาครับ ตอนแรกอาจจะไม่เห็นความแตกต่างใช่ไหมครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปครับเพื่อนๆ การปรับเล็กๆนี่แหละ จะพาไปถึงจุดหมายที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง นี่คือพลังของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่สะสมเป็นความแตกต่างอันยิ่งใหญ่ ผู้เขียนจึงนำเสนอครับว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงสามารถทำได้ด้วยวิธีนี้ 1. เริ่มจากความคิดครับ ความคิดสร้างความจริง ถ้าเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆไม่ได้ผล มันก็จะไม่ได้ผลจริงๆ แต่ถ้าเราเชื่อว่าเรามีพลังที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ทีละนิด เราก็จะทำได้ 2. โฟกัสไปทีละเรื่อง ให้เราเลือกปรับเพียงหนึ่งนิสัยหรือการกระทำ ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนทุกอย่างพร้อมๆกัน 3. ทำให้เป็นนิสัย เพราะความต่อเนื่องคือกุญแจสำคัญ ทำสิ่งที่เลือกไว้ทุกวันอย่างสม่ำเสมอ และ 4 ครับเพื่อนๆ ฉลองความสำเร็จบ้าง ยอมรับและชื่นชมกับความก้าวหน้าของตัวเอง ไม่ว่าจะดูเล็กน้อยแค่ไหน ทุกก้าวที่ไปในทิศทางที่ถูกต้องควรค่าแก่การชื่นชม ผมชอบประโยคนี้มากๆเลยเพื่อนๆ ทุกก้าวที่ไปในทิศทางที่ถูกต้องควรค่าแก่การชื่นชมเสมอ เพื่อนๆผู้ฟังครับจำไว้คำว่าการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่จำเป็นต้องเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ แต่เป็นการสะสมของการเลือกและการกระทำเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด ดังนั้นลองเปิดใจครับ อยากจะชวนทุกคนมาลองเปิดใจรับพลังของการเปลี่ยนแปลงทีละเล็ก แล้วพวกเราจะพบคำตอบครับว่า ความธรรมดาสามัญเล็กๆน้อยๆนี่แหละ คือจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนชีวิต ที่แท้จริงครับ บทเรียนที่ 2 ทุกคนล้วนมีศักยภาพ เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมครับว่าในตัวเรามีอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ มีความสามารถที่ซ่อนอยู่ มีพลังบางอย่างที่รอการปลดปล่อย ถ้าเพื่อนๆคิดแบบนี้ เพื่อนๆคิดถูกแล้วนะครับ ผู้เขียนสรุปครับว่าทุกคนมีศักยภาพ แต่บางทีเราแค่ไม่รู้จักวิธีการเข้าถึงมันเท่านั้น เขาบอกครับว่าพวกเราไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหา ด้อยหรือต้องแก้ไขอะไรเลย เขาย้ำครับว่าคุณมีทุกสิ่งที่จำเป็นในการประสบความสำเร็จอยู่แล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือเรียนรู้วิธีการเข้าถึงพลังภายใน ปรับความคิด และทำให้การกระทำสอดคล้องกับศักยภาพภายในตัวคุณ ฉะนั้นเพื่อนๆผู้ฟังครับ ในบทเรียนนี้ไม่ว่าเราจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ มีพื้นเพยังไง เราทุกคนมีของดีอยู่ในตัวทั้งนั้นครับ บางทีเราอาจจะมองข้ามมันไป หรือไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้ แต่เชื่อเถอะครับเพื่อนๆว่าในตัวของพวกเราทุกคนมีพลังซ่อนอยู่เสมอ อยู่ที่เราจะปรับมุมมองมองหามันหรือไม่ เท่านั้นเองครับ บทเรียนที่ 3 จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตคือ พวกเราทุกคนล้วนมีคุณค่ามาตั้งแต่เกิด เพื่อนๆผู้ฟังลองคิดไปด้วยกันนะครับ พวกเราอยู่ในโลกที่บอกเราตลอดว่าเรามันไม่ดีพอ ไม่เก่งพอ ไม่สวยพอ ไม่ประสบความสำเร็จมากพอ มันจึงง่ายมากๆนะครับ ที่เราจะคิดว่าตัวเองมีปัญหาต้องแก้ไข แต่ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนล้วนสมบูรณ์แบบมาตั้งแต่เกิดล่ะครับ ถ้าเราเกิดมาพร้อมกับคุณค่าในตัวเอง มีสิทธิ์ที่จะมีความสุข ความรัก และชีวิตที่ดี โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไร ผู้เขียนจึงสรุปครับว่า นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตจริงๆ เราต้องยอมรับคุณค่าในตัวเองก่อน ไม่ใช่คิดว่าตัวเองมีปัญหาแล้วต้องแก้ไข แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดพัฒนานะเพื่อนๆ แค่เปลี่ยนมุมมองจากการมองว่าตัวเองขาดอะไร เป็นการมองว่าเรามีของดีอยู่ในตัวอยู่แล้ว แค่ต้องดึงมันออกมาเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงสรุปครับว่าคุณค่าของพวกเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไรได้ เรามีอะไร หรือคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา แต่มันอยู่ในตัวของพวกเราเองตั้งแต่เกิด เราทุกคนมีคุณค่าในตัวเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่แท้จริง เพื่อนๆผู้ฟังและตัวผมเอง ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองครับ บทเรียนที่ 4 บทเรียนนี้สำคัญมากนะครับ เรามองตัวเองอย่างไร เราก็จะเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผู้เขียนสรุปครับว่า ภาพที่เรามองตัวเองนั้นมีอิทธิพลมหาศาลต่อชีวิต ลองคิดดูนะครับเพื่อนๆ วิธีที่เรามองตัวเอง ความเชื่อ การรับรู้ และภาพในใจเกี่ยวกับตัวเรา มันส่งผลโดยตรงต่อความคิด ความรู้สึก และการกระทำ ถ้าเรามองว่าตัวเองเก่ง มีความสามารถ เราก็จะกล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆ มีความมั่นใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ ไม่ดีพอเลย เราก็อาจจะไม่กล้าลองอะไรใหม่ๆ ใช่ไหมครับ หรือแม้แต่ทำลายโอกาสของตัวเอง โดยไม่รู้ตัว ผู้เขียนนิยามมันว่าคำทำนายที่เป็นจริงด้วยตัวเอง โลกภายนอกของเราสะท้อนความเชื่อภายในจิตใจ โลกภายนอกคือผลลัพธ์ของความเชื่อในโลกภายในจิตใจครับเพื่อนๆ บทเรียนที่ 5 ต่อจากบทเรียนที่แล้วนะครับ และภาพลักษณ์ที่เรามองตัวเองมันเกิดขึ้นได้ยังไง ส่วนใหญ่มันถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็กๆเลยเพื่อนๆ จากคำพูดของพ่อแม่ ครู เพื่อน หรือแม้แต่สังคมรอบตัว ถ้าเราโดนกรอกหูบ่อยๆว่าซุ่มซ่ามหรือไม่เก่งพอ มันอาจจะฝังอยู่ในจิตใจของเราตั้งแต่เด็ก จนส่งผลต่อการตัดสินใจและการกระทำในชีวิตตอนที่เราโตขึ้น แต่ข่าวดีครับเพื่อนๆ เราทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงภาพลักษณ์ที่เรามองตัวเองได้ครับ มันเหมือนกับการเขียนโค้ดใหม่ให้สมองเรา ซึ่งเทคนิคที่ผู้เขียนให้ไว้น่าสนใจมากๆเลยคือ การเขียนโปรแกรมภาพลักษณ์ตัวเองใหม่เพื่อความสำเร็จ ลองทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ 1. ให้เราหลับตา หายใจลึกๆ ผ่อนคลาย 2. จินตนาการถึงตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มั่นใจ เป็นตัวของตัวเอง มีคุณสมบัติที่เราอยากเป็น อยากมี 3. สังเกตว่าเรารู้สึกยังไง คิดยังไง ทำตัวยังไงในภาพเหล่านั้น และ 4. ซึมซับความรู้สึกนั้นด้วยหัวใจ แล้วค่อยๆลืมตาครับ ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆนะเพื่อนๆ มันจะช่วยเปลี่ยนภาพลักษณ์ในใจของเราทีละนิด และเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อตัวเอง เพราะให้จำไว้ครับว่าการเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองต้องใช้เวลาและความพยายาม แต่ผลลัพธ์ของมันจะคุ้มค่ามากๆ พอเรามองตัวเองในแง่บวกมากขึ้น ความคิด ความรู้สึก และการกระทำของเราก็จะเปลี่ยนตาม และนั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าชีวิตของพวกเราก็จะเปลี่ยนตามไปด้วย นั่นเองครับเพื่อนๆ บทเรียนที่ 6 เปลี่ยนโลกภายใน โลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตาม เพื่อนๆครับ โลกภายในของเราไม่ว่าจะเป็นภาพ เสียง หรือคำพูดที่เราบ่มเพาะขึ้นในจิตใจ ล้วนมีอิทธิพลต่อการรับรู้และประสบการณ์ของพวกเรามากๆเลยนะครับ ผู้เขียนอธิบายครับว่า ความรู้สึกของเราเป็นผลโดยตรงจากการใช้ร่างกายและภาพในจิตใจ หรือเพื่อนๆผู้ฟังลองจินตนาการครับว่า คนที่กลัวการขึ้นเครื่องบินมากๆอะครับ เมื่อเราไปสำรวจภาพในจิตใจของพวกเขา เราจะพบว่าพวกเขากำลังจินตนาการถึงภาพเครื่องบินตก แต่ถ้าเราให้เขาเปลี่ยนภาพในหัวนั้น เป็นภาพการเดินทางที่ปลอดภัยที่ไม่มีอันตรายอะไร เขาก็จะหายกลัวได้ โลกภายในของพวกเราจึงจะสะท้อนให้เห็นถึงโลกภายนอก ถ้าเพื่อนๆโฟกัสไปที่ภาพ ความรู้สึก เสียงที่เป็นบวก มีพลัง พวกเราครับก็จะมีแนวโน้มที่จะสร้างผลลัพธ์แบบนั้นให้เกิดขึ้นจริงในชีวิต ดังนั้นสรุปนะครับ พวกเราไม่ใช่แค่ผู้สังเกตการชีวิตตัวเอง แต่เราเป็นผู้สร้างชีวิตของเรา การเข้าใจพลังของการแทนความหมายในโลกภายใน ปรับเปลี่ยนมุมมองต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะส่งผลต่อประสบการณ์ และผลลัพธ์ในชีวิตของพวกเราได้ เพื่อนๆผู้ฟังครับ เปลี่ยนโลกภายในแล้วโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนตามครับ บทเรียนที่ 7 การเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น หัวใจสำคัญคือการเป็นเจ้านายเหนืออารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ผู้เขียนเน้นย้ำถึงพลังของการควบคุมอารมณ์เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต เราจำเป็นมากๆเลยนะเพื่อนๆ ที่จะต้องฝึกควบคุมตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัว หรือความโศกเศร้า เขาเน้นย้ำครับว่าเราไม่จำเป็นต้องตกเป็นทาสของอารมณ์ อย่าปล่อยให้มันมาบงการชีวิตของพวกเรา แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะควบคุมมันได้ผ่านกระบวนการภายในคือ 1. สรีรวิทยา เช่นท่าทาง ความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ การหายใจ หรือสีหน้า การเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาส่งผลโดยตรงต่อความรู้สึกครับ เช่นการที่เรานั่งหลังงอใช่ไหมครับ อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกเศร้าหรืออ่อนเพลีย แต่ถ้าเรานั่งตัวตรง มันก็สามารถส่งเสริมความรู้สึกตื่นตัวและมั่นใจมากขึ้น และ 2. การนำเสนอภาพภายใน ภาพ เสียง และคำพูดที่เราสร้างขึ้นในจิตใจ มีอิทธิพลอย่างมากต่ออารมณ์ความรู้สึกของพวกเรา เช่น หากเรานึกถึงความล้มเหลวในอดีตครับ ด้วยภาพและเสียงที่รุนแรง เรามักจะรู้สึกถึงอารมณ์ความรู้สึกด้านลบอีกครั้ง แต่หากเราปรับเปลี่ยนการนำเสนอภาพภายในนี้ครับ เช่น ทำให้ภาพมันเล็กลงหรือจางลง ความรุนแรงของอารมณ์ด้านลบก็จะลดลง ดังนั้นเพื่อนๆผู้ฟังครับ สรุปได้เลยว่าอารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเฉยๆนะ แต่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้จากภายในเราเอง เมื่อเข้าใจกลไกนี้แล้ว เราจึงจะสามารถจัดการและนำพาอารมณ์ไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางบวกได้ และสุดท้ายนี้ครับ ขอฝากประโยคนี้ไว้ว่า อารมณ์คือเข็มทิศที่จะชี้ทางชีวิต ถ้าพวกเราสามารถควบคุมอารมณ์ตนเองได้ ก็เท่ากับว่าเราได้ควบคุมชีวิตและอนาคตของตัวเองแล้วครับ บทเรียนที่ 8 เห็นคุณค่าในตนเอง ผู้เขียนได้อธิบายอย่างน่าคิดนะครับเพื่อนๆว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นการหล่อเลี้ยงจิตใจ ร่างกายและจิตวิญญาณด้วยความรักและการยอมรับ มันคือการยอมรับในข้อดี ข้อเสียและทุกๆด้านของตัวเอง ไม่ใช่แค่การมองแต่จุดแข็งอย่างเดียว แต่รวมไปถึงการยอมรับในจุดที่เราต้องพัฒนาด้วย เขาสรุปครับว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองเนี่ยจะส่งผลต่อความมั่นใจในตัวเองทำให้เรากล้าที่จะแสดงความคิดเห็น กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะเผชิญกับความท้าทายต่างๆในชีวิต และที่สำคัญครับ ตรงนี้น่าสนใจครับ คือมันจะส่งผลต่อวิธีที่คนอื่นปฏิบัติต่อเราด้วย เขากล่าวครับว่า คุณกำลังบอกให้คนอื่นรู้ว่าควรปฏิบัติต่อคุณอย่างไร โดยดูจากวิธีที่คุณปฏิบัติต่อตนเอง เพื่อนๆครับ เราเป็นผู้กำหนดมาตรฐานในการปฏิบัติที่ผู้อื่นจะมีต่อเรา และจำไว้นะครับว่าการเห็นคุณค่าในตนเองไม่ใช่ความหยิ่งยโสหรือการหลงตัวเองนะ แต่มันเป็นการตระหนักถึงคุณค่าอันแท้จริง และปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเมตตาและความเคารพเช่นเดียวที่เรามอบให้กับคนที่เรารักนั่นเอง และเมื่อใดที่เราเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง การเปลี่ยนแปลงในด้านอื่นๆของชีวิตก็จะตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ นี่คือรากฐานสำคัญของการพัฒนาตนเองในทุกด้านของชีวิตค่ะเพื่อนๆ บทเรียนที่ 9 ความคิดลบ เพื่อนๆครับ ความคิดลบคืออุปสรรคสำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเรานะครับ ผู้เขียนอธิบายครับว่าการหมกมุ่นกับความคิดเชิงลบ มันจะยิ่งทำให้เราติดนิสัยคิดลบ ยิ่งนาน ยิ่งบั่นทอนชีวิตของพวกเรา การอดอาหารใจจากความคิดเชิงลบ จึงเป็นการสร้างเส้นทางใหม่ในสมอง เพื่อให้เกิดวิธีคิดและรู้สึกที่เป็นบวกมากขึ้น เทคนิคคือ ทุกครั้งที่มีอารมณ์ลบๆ อารมณ์ไม่สร้างสรรค์เกิดขึ้น ให้เราหยุดครับเพื่อนๆ และเปลี่ยนจุดสนใจ หันไปโฟกัสกับสิ่งบวกๆแทน ซึ่งการฝึกนี้ผู้เขียนแนะนำให้ทำอย่างต่อเนื่อง1สัปดาห์ และเมื่อชำนาญขึ้น เราจะสามารถเปลี่ยนความคิดลบๆได้ในทันที โดยอัตโนมัติ แต่นี่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีอารมณ์เชิงลบในชีวิตเลยนะครับ แต่เราฝึกสติเพื่อจะได้ตระหนักรู้ และเลือกที่จะตอบสนองต่ออารมณ์ให้เป็นบวกกับชีวิตมากกว่าที่จะส่งผลลบต่อชีวิต ดังนั้นเพื่อนๆผู้ฟังลองฝึกไปด้วยกันนะครับ ทุกครั้งที่มีความคิดลบๆผุดขึ้นมาในหัว ฝึกที่จะไม่ยินดี ยินร้ายกับมันครับ ปรับเปลี่ยนความสนใจไปสู่ความคิดบวกๆแทน ผมว่าแค่ทักษะนี้ครับ ถ้าเราเชี่ยวชาญชีวิตของพวกเราจะเปลี่ยนแปลงไปได้เยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆผู้ฟัง บทเรียนที่ 10 พลังของการปรับเปลี่ยนมุมมอง ในหนังสือสรุปได้ดีมากเลยครับว่า มุมมองของพวกเรามีอิทธิพลอย่างมากต่อประสบการณ์ในชีวิต ความหมายที่เราให้กับเหตุการณ์ต่างๆ จะกำหนดความรู้สึกและการกระทำของเรา เหมือนเรามองโลกผ่านหน้าต่างครับเพื่อนๆ ถ้าหน้าต่างนั้นเต็มไปด้วยความคิดเชิงลบ เราก็จะเห็นแต่สิ่งลบๆ แต่ถ้าหน้าต่างนั้นใสสะอาด เต็มไปด้วยความคิดเชิงบวก เราก็จะเห็นโลกในแง่ดี เปิดรับโอกาสใหม่ๆ และรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น ซึ่งผู้เขียนได้ยกตัวอย่างเรื่องราวของอดีตนายทหารท่านหนึ่งครับเป็นตัวอย่างที่ทรงพลังมากเลยนะเพื่อนๆที่เขาถูกทรมานอย่างโหดร้ายในสงครามครับเขาเล่าว่าเขาผ่านช่วงเวลาที่แสนเจ็บปวดเลวร้ายเหล่านั้นมาได้ด้วยการมุ่งเน้นไปที่ความจริงที่ว่าไม่ว่าความเจ็บปวดจะทรมานแค่ไหนมันจะจบลงในที่สุด การปรับเปลี่ยนมุมมองนี้ครับทำให้เขามีแรงฮึบมีพลังใจที่จะอดทนและผ่านพ้นมันมาได้ในที่สุดนี่แสดงให้เห็นอะไรครับ แค่ปรับเปลี่ยนมุมมองบิดมุมมองแค่นิดเดียวก็สามารถสร้างความแตกต่างได้มหาศาลมันสามารถเปลี่ยนจากความสิ้นหวังให้กลายเป็นความหวังและเปลี่ยนจากความอ่อนแอให้กลายเป็นความเข้มแข็งได้ครับเพื่อนๆบทเรียนที่ 11 เรามาต่อเรื่องการปรับเปลี่ยนมุมมองอีกสักบทเรียนนะครับผมเชื่อว่าทักษะนี้สำคัญอย่างมากต่อชีวิตครับ ก่อนอื่นเลยนะเพื่อนๆเราต้องเข้าใจครับว่าการปรับเปลี่ยนมุมมองไม่ใช่การปฏิเสธความจริงหรือแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างสวยงามนะครับแต่เป็นการเลือกที่จะโฟกัสที่โอกาสในการเรียนรู้และเติบโตจากความท้าทายต่างๆมันคือการมองหาในแง่บวกและบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์สิ่งสำคัญคือเราต้องจำไว้ครับว่าไม่ว่าเราจะเผชิญกับอะไรก็ตามเราทุกคนมีอำนาจที่จะปรับเปลี่ยนมุมมองของตัวเองต่อเหตุการณ์นั้นๆเสมอนี่คืออำนาจของเรา 100% และมันคือทักษะครับเพื่อนๆที่ต้องฝึกฝนไม่ใช่พรสวรรค์หรืออะไรเลย และถ้าเราทุกคนเชี่ยวชาญทักษะการปรับเปลี่ยนมุมมองนี้ผู้เขียนสรุปครับว่าเราจะเปลี่ยนจากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ไปเป็นผู้สร้างโชคชะตาและเปลี่ยนแปลงชีวิตของตนเองได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลย และสุดท้ายครับพวกเรามาตระหนักไปด้วยกันนะเพื่อนๆว่าแม้ในความยากลำบากที่เราเผชิญอยู่ก็มักจะมีโอกาสบางอย่างที่ซ่อนอยู่เสมออยู่ที่เราครับจะมองหาหรือเพิกเฉยมันครับ บทเรียนที่ 12 เป็นบทเรียนที่น่าสนใจครับเป้าหมายความฝันและคุณค่าองค์ประกอบ3อย่างที่จะนำพาเราไปสู่ชีวิตที่มีความหมายและสมบูรณ์ 1. ความฝันครับหรืออีกนัยหนึ่งมันคือทิศทางในหนังสือสรุปคำว่าความฝันคือแรงบันดาลใจและความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุดมันมอบทิศทางที่ชัดเจนให้แก่ชีวิตมันคือภาพรวมครับเพื่อนๆของสิ่งที่เราอยากเป็นอยากทำและอยากมีในโลกใบนี้เขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีความฝันที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆเพราะมันจะสร้างแรงบันดาลใจและแรงกระตุ้นให้เราไขว่คว้าสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเอง 2. คุณค่าหรืออีกนัยหนึ่งมันคือเข็มทิศครับเพื่อนๆคุณค่าทำหน้าที่เป็นหลักการในการชี้นำชีวิตเปรียบเสมือนเข็มทิศที่ทำให้การกระทำของเราสอดคล้องกับสิ่งที่สำคัญต่อเราจริงๆมันคือความเชื่อครับที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ถูกต้องดีงามและแก่นสำคัญของชีวิตการรู้จักและดำรงชีวิตตามคุณค่าของเราครับจะทำให้ชีวิตของเรามีความหมายโดยไม่คำนึงถึงความสำเร็จภายนอก และสุดท้าย 3. สิ่งที่พวกเราน่าจะรู้จักกันดี เป้าหมายครับหรืออีกนัยหนึ่งมันคือหลักกิโล มันเป็นขั้นตอนที่เฉพาะเจาะจงและวัดผลได้ที่เราทำเพื่อความฝันให้มันเป็นความจริงขึ้นมา ดังนั้นผมสรุปให้นะครับ ความฝันคือจุดหมายปลายทาง คุณค่าคือสิ่งที่นำทาง และเป้าหมายคือเครื่องชี้วัดความก้าวหน้าระหว่างทาง เพื่อนๆผู้ฟังครับ การไล่ตามเป้าหมายโดยมีคุณค่าเป็นผู้ชี้นำภายใต้บริบทของความฝัน จะทำให้ชีวิตของพวกเราครับ มีความหมายและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เวลาเพื่อนๆตั้งเป้าหมาย มีความฝัน อย่าลืมเรื่องคุณค่าที่เรายึดถือกันด้วยนะครับ มันสำคัญมากจริงๆครับ บทเรียนที่ 13 เราทุกคนกำลังสร้างอนาคตของตนเองอยู่ทุกขณะ ในชีวิตประจำวันที่แสนวุ่นวาย เรามักรู้สึกเหมือนกำลังใช้ชีวิตไปวันๆเนาะ แต่ความจริงแล้วครับ เพื่อนๆ ทุกห้วงเวลาคือโอกาสในการกำหนดโชคชะตาของตนเอง สร้างอนาคตที่เราปรารถนา ผู้เขียนเน้นย้ำถึงพลังของปัจจุบัน เขาเตือนพวกเราครับว่า ความคิด ความเชื่อ และการกระทำในปัจจุบันกำลังหล่อหลอมประสบการณ์ในอนาคตของคุณ เพื่อนๆผู้ฟังครับจำไว้ครับว่านี่คือคีย์เลยนะ ทุกวินาทีเราคือช่างแกะสลักชีวิตของตนเอง ผ่านความคิด ความเชื่อ และการกระทำทุกสิ่งที่เราทำในวันนี้ครับ จึงเป็นเมล็ดพันธุ์ที่จะออกดอกออกผลในอนาคต เพราะฉะนั้นจงเลือกที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ที่ดีในวันนี้ให้แก่ชีวิตตัวเองในวันข้างหน้า เพราะทุกวันคือโอกาสสร้างชีวิตที่เราปรารถนา เพราะทุกวันครับคือโอกาสที่จะสร้างชีวิตที่พวกเราปรารถนาครับ บทเรียนที่ 14 เรารู้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ตั้งแต่วินาทีนี้ตั้งแต่วันนี้เลย และเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ ผู้เขียนแนะนำ3พลังที่เราจะต้องเข้าใจครับ 1. พลังแห่งความคิด ความคิดคือเมล็ดพันธุ์แห่งการเปลี่ยนแปลง จงเลือกหว่านความคิดที่จะเติบโตเป็นชีวิตที่เราปรารถนา ถามตัวเองทุกครั้งครับเพื่อนๆที่ความคิดผุดขึ้นมาในหัว ความคิดนี้จะพาฉันไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น หรือแย่ลง 2. พลังแห่งการจินตนาการ ทุกความสำเร็จล้วนเริ่มต้นจากภาพในใจ จงใช้เวลาในแต่ละวันครับ วาดภาพอนาคตที่เราใฝ่ฝันให้ชัดเจนราวกับว่ามันกำลังเกิดขึ้นจริงณขณะนี้ และ 3 ครับ พลังที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้เลย พลังแห่งการลงมือทำ ความฝันจะกลายเป็นความจริงก็ต่อเมื่อถูกแปลงเป็นการกระทำ จงแบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นก้าวเล็กๆ ที่เราสามารถลงมือทำได้ทุกวัน แม้จะดูเป็นเพียงความก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยครับ แต่เมื่อเราทำอย่างต่อเนื่องจะกลายเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ เพื่อนๆผู้ฟังครับ เมื่อเราผสมผสานพลังทั้ง 3 เข้าด้วยกัน ความคิดที่เลือกสรร จินตนาการที่ชัดเจน และการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ เราจะพบว่าไม่มีเป้าหมายใดเลยที่อยู่ไกลเกินเอื้อมครับ บทเรียนที่ 15 บทเรียนสุดท้าย ผมอยากปิดด้วยบทเรียนนี้ครับ เพื่อนๆผู้ฟัง ในโลกที่เรามักจะหลงไปกับความสำเร็จภายนอกที่สังคมนิยามให้เรา บางทีเนาะเราอาจจะหลงลืมที่จะถามตัวเองว่า ทั้งหมดนี้เราทำไปเพื่อสิ่งใด ในหนังสือชี้ให้เห็นครับว่าเราจำเป็นมากๆเลยนะ ที่จะต้องมีคุณค่าหลักของตัวเอง มันคือความเชื่อพื้นฐานที่หล่อหลอมมุมมองต่อโลก และมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจและการกระทำของพวกเรา เขาเปรียบชีวิตเหมือนกับการเดินทางครับเพื่อนๆ ซึ่งเป้าหมายจะมอบทิศทาง ความฝันจะจุดประกายไฟในหัวใจ และคุณค่าคือสิ่งที่จะค้ำจุนให้การเดินทางของชีวิตมีความหมายและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เขาจึงแนะนำให้เราถามกับหัวใจตัวเองครับว่า เราจะทำอะไรถ้าโลกใบนี้จะจบลงในอีก 7 วันข้างหน้า เพื่อนๆผู้ฟังครับ จะทำอะไรถ้าโลกใบนี้จะจบลงในอีก 7 วันข้างหน้าคำตอบของคำถามนี้ครับเพื่อนๆ จะเผยให้พวกเราเห็นคุณค่าที่แท้จริงในชีวิตของตนเอง มันคือแก่นแท้ที่สำคัญที่สุดในชีวิต เขายังชี้ให้เห็นครับว่า เมื่อผู้คนเผชิญกับความตายนะเพื่อนๆ พวกเขาจะไม่ค่อยพูดว่าฉันอยากทำงานมากกว่านี้ หรือฉันอยากมีบ้านหลังใหญ่โตกว่านี้ แต่พวกเขาครับ มักจะเสียใจที่ไม่ได้ใช้เวลากับคนที่รักมากพอ ไม่ได้ทำตามความฝัน หรือไม่ได้ใช้ชีวิตให้เต็มที่ ความเสียใจเหล่านี้เน้นย้ำถึงคุณค่าที่ลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์เรา เช่นความรัก ความสัมพันธ์ ความหมาย และจุดมุ่งหมาย สิ่งที่ทำให้ชีวิตของพวกเราควรค่า แก่การมีชีวิตอยู่ เพื่อนๆผู้ฟังครับ สุดท้ายนี้ครับ อย่าลืมที่จะค้นหาคุณค่าหลักของชีวิต สิ่งที่จะมอบความหมาย และทำให้ชีวิตของพวกเรารู้ว่า เราควรค่าแก่การมีชีวิตอยู่ เพื่ออะไร และสิ่งใด คำตอบของคำถามนี้ ผมเชื่อด้วยหัวใจจริงๆครับเพื่อนๆว่ามันจะเป็นแก่นสำคัญของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราครับ ก็จบไปแล้วนะครับทั้ง 15 บทเรียนที่มีความหมาย เราเดินทางมาสู่บทสรุปของเล่มนี้แล้ว เช่นเคยครับ ในบทสรุปนี้ผมจะมาแบ่งปันสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเล่มนี้ ผมได้เรียนรู้ครับเพื่อนๆผู้ฟังว่า เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างฉับพลัน หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องเพ้อฝันเนาะ แต่ผมได้เรียนรู้จากเล่มนี้ว่า มีหัวใจสำคัญ 3 อย่างที่จะไขประตูสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้อย่างรวดเร็ว ผมเรียกมันว่า 3 เปลี่ยนครับเพื่อนๆ 1. เปลี่ยนมุมมอง การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ผ่านการเปลี่ยนโลกภายในของพวกเรา คือการเปลี่ยนมุมมอง แทนที่จะรอสถานการณ์ภายนอกเปลี่ยน เพราะประสบการณ์ในชีวิตของพวกเราขึ้นอยู่กับวิธีที่เรามองและตีความเหตุการณ์ แค่เราปรับเปลี่ยนมุมมองแค่นิดเดียวครับ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ ความคิด การกระทำและผลลัพธ์ในชีวิตได้อย่างสิ้นเชิง 2. เปลี่ยนภาพครับ พฤติกรรมของพวกเราไม่ได้ถูกกำหนดจากสภาวะแวดล้อมภายนอก แต่ถูกชี้นำโดยภาพจำในจิตใจที่เราสร้างขึ้นเอง มันเป็นภาพรวมของความเชื่อ ความคิด และความรู้สึกที่เรามีต่อตนเอง ซึ่งรวมถึงรูปลักษณ์ ความสามารถ บุคลิกภาพ และคุณค่าในตัวเอง การเปลี่ยนภาพลักษณ์ที่เรามีต่อตัวเองนี้ครับ จะช่วยเปลี่ยนการกระทำและผลลัพธ์ในชีวิตได้อย่างรวดเร็ว เปรียบเสมือนการเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับจิตใจ และ 3 ครับ เปลี่ยนอารมณ์ การควบคุมอารมณ์นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็วมากนะครับ อารมณ์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เป็นการตอบสนองที่เราสร้างขึ้นจากภายใน และอารมณ์นี่แหละครับเพื่อนๆ จะเป็นตัวกำหนดแทบทุกอย่างในชีวิตของพวกเรา ทุกครั้งที่อารมณ์ลบๆเกิดขึ้น การฝึกที่จะเปลี่ยนจากอารมณ์ลบๆเหล่านั้นในทันที เป็นอารมณ์บวกและสร้างสรรค์ สามารถเปลี่ยนแปลงโลกภายในอย่างฉับพลันได้ และจะสะท้อนออกมาเป็นการตัดสินใจกระทำและนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีได้ครับ เพื่อนๆ อย่าลืม3เปลี่ยนนี้นะครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริง และตระหนักเสมอนะครับว่า อย่ารอให้โลกภายนอกมาทำให้เราเปลี่ยน แต่จงเริ่มเปลี่ยนแปลงจากภายใน เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนภาพ และเปลี่ยนอารมณ์ และทั้งหมดนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่วินาทีนี้เลย และเมื่อเราเขียนบทใหม่ให้แก่ชีวิตจากข้างใน ไม่ช้าก็เร็วครับ โลกภายนอกย่อมเปลี่ยนตามเสมอ และสุดท้ายนี้ครับเพื่อนๆ ผมขอทบทวน เน้นย้ำคำถามจากผู้เขียนถึงเพื่อนๆอีกครั้งครับ เพื่อนๆผู้ฟังครับ เพื่อนๆจะทำอะไร ถ้าเกิดรู้ว่าโลกใบนี้กำลังจะจบลงในอีก 7 วันข้างหน้า อีกครั้งนะครับ เพื่อนๆผู้ฟังจะทำอะไรกับชีวิตของตัวเองครับ ถ้าเกิดรู้ว่าโลกใบนี้กำลังจะจบลงในอีก 7 วันข้างหน้าครับ และทั้งหมดนี้ครับ คือบทเรียนจากหนังสือเล่มนี้ที่ผมได้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆ เพื่อนๆผู้ฟัง ฟังจบแล้วเป็นยังไงบ้าง ชอบกันไหมครับ และก่อนที่จากกันในวันนี้ครับ ผมหวังว่าสิ่งที่ผมแชร์จะเป็นประโยชน์ มีคุณค่าต่อเพื่อนๆผู้ฟัง ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์นี้ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆนะครับ ซึ่งหากผมเล่าส่วนไหนที่อาจจะทำให้เพื่อนๆไม่เข้าใจ หรือผิดพลาดยังไง ก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ครับ กดติดตาม และกดแชร์ ส่งต่อให้คนที่เรารัก เพื่อเป็นกำลังใจ เป็นพลังให้ช่องนี้ได้มีโอกาสสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆ มาให้เพื่อนๆผู้ฟังได้รับฟังกัน และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่มีความหมาย ผมสัญญาครับว่าจะมีแต่เนื้อหาที่มีประโยชน์ ที่จะช่วยให้ชีวิตเพื่อนๆผู้ฟังดีขึ้นอย่างแน่นอน และพวกเรามาร่วมสร้างชีวิตแห่งการเติบโต และมีความหมาย Have a meaningful day ขอให้วันนี้เป็นวันที่มีความหมาย แล้วก็เพื่อนๆครับ อย่าลืมดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจกันด้วยนะครับ The Meaningful Books Podcast บทเรียนที่มีความหมายจากหนังสือดีๆ สักเล่ม